ถึงยังไง ไอ้พ่อครัวคนนั้น มันก็คือลูกจ้างของเธอฉันจะให้เวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเอาตัวลูกสาวฉันคืนมาและหากลูกสาวฉันเป็นอะไรไปแม้แต่น้อย คราวหน้า ฉันก็จะไม่เตือน มีคนมาฆ่าไอ้สุวัสด์ แล้วจับตัวลูกสาวฉันไป คนลงมือก็คือพ่อครัวของเธอ หรือหากจะพูดให้ถูก พ่อครัวคนนี้ของเธอ ก็คือมือสังหารที่เธอจ้างมาไง มันจับตัวลูกสาวฉันไป
ฉันไม่ได้ทำ
อย่าทำเป็นปฏิเสธ ฉันรู้นะ ไอ้พ่อครัวคนนั้น มันคือลูกจ้างของเธอ
ฉันไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
ไม่รู้อะ เอะไร อยากจะลองดีกับฉันใช่ไหม ไป เผา อะไรหยุดหยุดไอ้กูบอกให้หยุด
ไม่หยุดกูยิง
หยุด
กูบอกให้หยุดไม่หยุดกูยิงนะมึง
ไอ้ฮาจิ พวกมึงเอาตัวลูกสาวกูคืนมา ไม่งั้นกูจะเผาร้านนี้ให้วอด
คุณไกรราช ถ้าฉันจับตัวลูกสาวคุณไปจริง ฉันคงไม่เสียเวลาให้คุณมาตามหาฉันถึงที่นี่หรอก เพราะคุณคงจะได้จัดงานศพให้ลูกสาวคุณอยู่ แต่ถ้าคุณอยากทำอะไร อยากจะทำร้ายฉัน หรือทำลายที่นี่ เราทั้งหมดก็คงวอดวายไปด้วยกัน
เฮเลน ถึงยังไง ไอ้พ่อครัวคนนั้น มันก็คือลูกจ้างของเธอ เธอต้องรับผิดชอบ ฉันจะให้เวลายี่สิบสี่ชั่วโมง เอาตัวลูกสาวฉันคืนมา และหากลูกสาวฉันเป็นอะไรไปแม้แต่น้อย คราวหน้า ฉันก็จะไม่เตือน ไป
มีคำอธิบายผมฟังไหม ว่าคุณทำอะไรลงไปฮะ
ฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรให้กับนาย โกโล จัดการร้านให้เรียบร้อย
ครับ เฮ้ย
ถอยไป ฟังให้ดีนะตาเฒ่า เด็กของแกกำลังจะล้ำเส้น
อะไรนะ
มันฆ่าโดยที่ฉันยังไม่ได้สั่ง แล้วมันก็จับตัวลูกสาวของศัตรูของฉันไป มันกำลังจะทำให้พวกเราวอดวายไปหมด แกต้องรีบจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด ถ้าเคลียร์ไม่ได้แล้วก็ คงเป็นแกนั่นแหละที่ต้องกำจัดมัน
นี่แหละคือคนอย่างฉัน นี่แหละที่ฉันเป็นไป ชีวิตนี้มีจุดหมายที่ไม่ให้ใคร มาขวางนี่แหละคือคนอย่างฉันทำอย่างที่ฉันต้องทำและต้องการร้ายหรือดีช่างมัน จะเป็นอย่างฉัน